แล้วมีตรงไหนที่แบบที่พี่ตู่แบบประสบปัญหาบ้างไหมครับพี่ตั้งแต่ใช้รถมา
นะที่เป็นปัญหาเลยอ่ะก็คือคันเร่งใช้งานไม่ได้นั่นแหละในวันต่อมาเนี่ยผมจะต้องใช้รถ
ผมจะต้องใช้รถ
เชิญครับเชิญครับเชิญน้องดินนะครับผมน้องดินแล้วก็น้องเดียสุดสวยนะครับผมเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนว่าจะทำกาแฟตอนแรกอะ
ครับผม
ได้จับวิเคราะห์รถเขานะครับ
แล้วบอสเขาก็มาพอดีเพราะว่าผมแจ้งไปว่าเวลาขับแล้วมันไม่ smooth เหมือนรถใหม่นะแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันพอมันใช้มาสักระยะมันก็ต้องมีบ้างเนาะ
มีบ้าง
จะให้มันเป๊ะไป 100% ก็คงจะเป็นไปได้ยากอยู่มันก็ยังดีอยู่นะรถมันเจ๋ง
เมื่อกี้มาว่ากันต่อครับเราได้ plug in เข้าไปแล้วก็ตัวนี้เขาจะโชว์เกี่ยวกับการใช้งานคราวนี้คือเขาบอกมา4 choice 4 choice ในที่นี้คือการใช้งานก่อนหน้านี้มันจะบอกอะไรเราบ้างตัวนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับแค่โชว์ว่าประมวลผลเป็นการติดตามผลนะครับหลักๆเลยคันนี้รถคันนี้ใช้คลัตช์นะครับก็จะขึ้นเกี่ยวกับโมดูลคลัตช
อ่า เออเฮ้ยใช่เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
์เยอะ นะครับ
เจ๋งอ่ะ
ดูได้ครับดูได้ตัวนี้ดูได้
เจ๋งผมบอกเลยเนี่ยระบบไฟฟ้าของมอไซค์บอกเลยว่ารู้ทุกอย่างที่คุณใช้
ก็เป็นประมาณว่าเอาเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งไปจับอยู่ตรงคลัตช์นะครับแล้วก็บอกการทำงานของคลัตช์ได้ลึกตื้นหนาบางรถคันนี้ใช้คลัตช์เป็นยังไงเราจะมาดูนะครับ การกำคลัตช์ค่อนข้างไม่สมเหตุสมผลก็คือเราใช้คลัตช์เยอะ
ครับ
นะครับ
แสดงว่าพี่ตู่ก็เป็นคนกำเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่คนกำเยอะ
ทั้งกำทั้งเลียนะครับ
เออเอ้ย
เพราะว่าค่อนข้างเลียคลัตช์
ค่อนข้างเลียครับ
ค่อนข้างเลียคลัตช์นี่ก็เป็นประเด็นที่มันบอกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็มีเรื่องของสวิตช์ฝาถังน้ำมันอาจจะเปิดยากเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรจะเยอะนะครับแต่ว่าก็สามารถเปิดได้อยู่
เออ อ๋อ
เขาจะบอกสวิตช์ฝาถังน้ำมัน
ใช่ใช่วิทย์ฝาถังก็บอก
ก็คือติดขัดหรือค่ามันต่ำอะไรเงี้ยต่ำเพราะว่าอาจจะติดขัดเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นอะไรที่สำคัญสมมุติน้ำมันหมดเงี้ยเขาก็เลยต้องมีตัวนี้มาทดสอบ
ว้าว
เซนเซอร์เกี่ยวกับโค้งการเข้าโค้งหลังเต่าหรือเซนเซอร์เกี่ยวกับตรวจจับการล้มนะครับ yaw rate sensor ตัวนี้ถ้ารถล้มมันจะขึ้นนะครับขึ้นแล้วมันจะ drop เขาเรียก drop น้ำมันไว้ไม่ให้เกิดประกายไฟในการขับขี่ตัวนี้อาจจะอยู่ในโหมดที่มัน drop อัตราเร่งครับอัตราเร่งที่พี่ตู่บอกก่อนหน้านี้ว่ามันอัตราเร่งไม่ดีหลังจากรถล้มอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะขอใช้เวลาในการจูนใช้เวลาในการตรวจสอบครับ
อ๋อ
เข้าถึงตัวพวกนี้เพื่ออาจจะทำให้รถมีอัตราเร่งกลับมาเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ
อ่า เจ๋ง
แต่ว่าให้พี่ตู่คุยกับทีมงานที่เพิ่งมาก่อนแล้วกัน
อ่า
เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งตัวไปเลย
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้จะขอมาพูดคุยกับพี่ตู่หน่อยนะคะว่าหลังจากที่พี่ตู่ใช้งานรถตัวนี้ไปอ่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกการขับขี่เดินทางแบบไหนบ้างสายไหนบ้างเดี๋ยวมาพูดคุยกันเลยค่ะ
ครับ
มาแบบไม่ได้เตรียมนะคะนี่แล้วก็ไม่คิดว่าพี่ตู่จะอยู่ด้วยเซอร์ไพรส์
มาแบบไม่มีสคริปต์นะครับ ถ้าถามว่าเจ้าตัว R1250GSA ที่ผมใช้เป็นอย่างไร ผมก็บอกได้เลยว่ามันเหมือนกับเรานั่งโซฟาแต่มีเครื่องยนต์ลอยไปนะครับ มัน smooth มาก มันนุ่มมากนะ บนเส้นทาง on-road นะ
อ๋อนี่หมายถึง on road พูดก่อน on road ก่อนนะพี่เนาะพูด
บนเส้นทาง on-road ใช่บนเส้นทาง on-road เวลาที่เราไปอีเวนต์หรือไปทริปกับเพื่อนๆอ่ะรวมถึงทริปกับทีม
on road ก่อน
Sky Autohaus ขอนแก่นนะครับผมก็มันเหมือนเรานั่งบนโซฟาไปเลยไปแบบ smooth มาก
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช้ดีมาก
โซฟาเลย
ใช่ใช่ใช้ดีมาก แล้วยิ่งตอนนี้ผมใช้ตัวชิวสูงเนี่ยคือมันแทบแบบไม่โดนแรงลมเลย แล้วตัวสมรรถนะของการดีไซน์รถที่มันหนักอะเนาะก็เลยเสถียรมาก แต่ในออฟโรดเนี่ยก็ถือว่ามันหนัก <laughs> นะครับก็จริงๆมันเป็นรถที่มันมีน้ำหนักอยู่แล้วเนาะแล้วก็กำลังก็ดีนะกำลังก็ดีมันลุยได้ผมว่ามันไปได้หมดเลยอะนะครับในสถานที่ที่บอกว่าเฮ้ยแบบรถใหญ่ๆไปไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะเอาเจ้าตัว 1250 GSA ลุยไปได้ อย่างว่าแหละก็คือต้องมีพื้นฐานในการขับขี่
สำคัญเลยครับตรงนี้
ตอนที่ได้รถมาใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ได้ไปขี่กับน้องดินเขาก็ไปขี่เวลาที่มีทางศูนย์เขาจัดอีเวนต์น้องดินก็พาไปขี่ แล้วก็มีครั้งหนึ่งอ่ะที่ น้องดินเขาพาเข้าไปเส้นทางที่มัน enduro แค่ไม่กี่ร้อยเมตรเองนะ
ใช่ประมาณเกือบ100
โอ้โห
เมตรได้
ประมาณ100 เมตร แล้วก็ขี่ไม่เป็นนะครับขี่ไม่เป็นแล้วก็ล้ม มันก็หนักมากเปลืองแรงมากกู้รถก็ไม่เป็นนะครับก็ ตัดสินใจไปเรียนเพิ่ม skill นะครับของ Enduro Park Thailand ตามที่น้องดินเขาได้แนะนำนะครับผมก็ไปเรียนกับครูเอครูไก่นะครับผมก็ได้ skill กลับมานะครับก็ทำให้มีความกล้าเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ใช้สมรรถนะรถได้เพิ่มขึ้นด้วย แต่จริงๆอะข้อมูลตัวรถอะที่ได้มาจากน้องดินเนี่ยก็ได้มาเยอะอยู่แล้วนะได้มาเยอะแล้วได้มาพอสมควรเลยก็แต่ว่าบางอย่างที่มันบางทีเซลล์ก็ไม่รู้ทั้งหมดถูกไหม
ใช่
ใช่ใช่
เซลล์ก็ไม่ได้รู้ทั้งหมด
บางทีมันต้องมีการเรียนรู้
ใช่
ก่อนว่าเราจะแก้ไขยังไงถูกอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่สามารถแนะนำได้ว่า ต้องทำแบบนี้เสมอไปครับเพราะว่า
ใช่ถูก
บางอย่างในตำราหรือว่าหลายๆคนบอกหลายๆอาจารย์บอกก็บอกไม่เหมือนกันเสมอไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันอยู่ที่การที่เราเอามาปรับใช้ด้วยอย่างเงี้ยครับกับสถานการณ์จริงที่เราเจอ
อืม ก็ดีใจนะที่แบบว่าสกายมีแบบว่ามาติดตามลูกค้านะครับผมคือจริงๆอ่ะคือผมก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับทางศูนย์บริการอยู่ระดับหนึ่งโดยเฉพาะทีมของฝั่งมอเตอร์ไซค์เพราะว่าก็เวลาที่เขามีอีเวนต์ในการขับขี่อะไรเงี้ยผมก็จะเข้าร่วมกิจกรรมก็เข้าร่วมกิจกรรมอยู่เรื่อยๆก็เป็นรถที่ดีนะน้องเดียก็ดีมากอ่ะ
อ๋อ
รู้สึกถูกใจ
ก็ถูกใจมากนะ
เป็นเกิดมาเพื่อเป็นเนื้อคู่เลยหรือเปล่าคะ
เกิดมาเพื่อเป็นเนื้อคู่ไหมก็คงต้องมีเนื้อคู่หลายคนอ่ะ
อืม หมายถึงรถใช่ไหมครับ
หมายถึงรถหมายถึงรถหมายถึงรถ
อ๋อหมายถึงรถหมายถึงรถ
หมายถึงรถมาจะต้องมีเพิ่มอีกหน่อยเพราะว่าคือภารกิจที่เลือกใช้เนี่ยบางทีตัวใหญ่มันอาจจะไม่เหมาะบางสถานการณ์มันอาจจะต้องมีตัวเล็ก
แล้วโดยส่วนตัวพี่ตู่เองชอบขี่ในลักษณะทางแบบไหนมากกว่ากันครับ
ตอนแรกผมบอกตามตรงเลยว่าผมชอบขี่แค่ไปกินกาแฟกับเพื่อนๆนี่คือตามตรงเลยอยากใส่ชุดที่มันเป็นชุดกะคือด้วยประสบการณ์คือนี่มันคือรถคันแรกของผมคือก่อนหน้าเนี่ยเคยยืมรถF800 พี่ชายมาขี่แต่ก็ยังไม่เคยมีรถใหญ่รถ CC สูงสุดที่เคยมีก็คือ150 cc แล้วก็ PCX ธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็มาขี่เป็น1250เลยพอได้มาลองขี่มันก็ถามว่าชอบสไตล์ไหนใช่ไหมตอนแรกอย่างที่บอกอ่ะคือตั้งใจว่าออก1250 GSA มาขี่ไปเที่ยวนะไปกินกาแฟกับเพื่อนแต่พอเริ่มแบบมีอุปกรณ์แคมปิ้งเข้ามาเกี่ยวข้องก็เริ่มอยากจะไปกางเต็นท์โดยการใช้มอเตอร์ไซค์แล้วพอได้รู้ว่าเฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันสามารถวิ่งได้นอกจาก on-road เนี่ยมันยังมีเส้นทางออฟโรดนะมันยังสามารถไปได้อีกก็เริ่มชอบในส่วนของออฟโรดถามว่าตอนนี้ชอบขี่แบบไหนก็ตอนนี้ชอบออฟโรดมากกว่าใช่ใช่ชอบออฟโรดมากกว่าชอบทางที่มันแบบเป็นเส้นทางธรรมชาติเส้นทางดินน้ำหิน
ชอบรถมากกว่า ได้เจออุปสรรค
ได้เจออุปสรรคได้ใช้เทคนิค
ที่เราเรียนมา
ใช่ได้ใช้เทคนิคได้ใช้แบบ skill ในการแบบแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้มีเรื่องของทีมเข้ามาคือ
อ่า
ด้วยความ
สำคัญเหมือนกันเลยนะพี่เรื่องทีม
ใช่ด้วยความที่เราขับรถสไตล์แบบเนี้ยนะครับบางทีไปเส้นทางที่มันฮอลลีโหดมากอาจจะไม่ไหวคนเดียวอาจจะไม่ไหว
คนเดียวอาจจะไม่ไหว
ใช่หนึ่งคนหัวหาย
สองคนดีกว่าสองคนสบายสองคนชัวร์
อ่า สามคนชัวร์ๆสามคนชัวร์ๆช่วยกันอุ้มช่วยกันหิ้วนะครับ
ๆแล้ว
ก็เห็นแวบๆในที่พี่ตู่เปิดคลิปเนี่ยค่ะอันนี้ทางที่ไปค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะคะไม่ใช่เล่ๆนะ <laughs> อันนี้คือ
อันนี้คือที่ไหนครับพี่ตู่ครับ
เฮ้ย
ที่ไหน
อันนี้เองคือที่ไหนครับพี่
โอ้โห ที่ไหนอะไรก็ลงมาด้วยการบิน
<laughs> นี่ผาตัดผาตัด
อันนี้ทริปผาตัดคือทริปผาตัดเนี่ยเดี๋ยวขอเล่านิดนึงไอ้ทริปผา
อืม
อืม
ตัดทริปผาตัดเนี่ยมันเป็นทริปเร่งด่วนมากคือจริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะไปที่อื่นแต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะติดช่วงโควิดก่อนแล้วอุทยานอาจจะเริ่มปิดแล้วก็ไปสถานที่เปิดก่อนก็เร่งด่วนมากก็เลยชวนกันไปพร้อมกับพี่เป๋งเนาะแล้วก็ตั้มซองแมนเนาะไปกัน3ลำ
เดี๋ยวผมขอถามเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งสถานที่ที่พี่ตู่ไปแล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันต้องกลับไปซ้ำอีกหรือว่าประทับใจจริงๆในตอนนี้ตั้งแต่ใช้รถคันนี้มาครับเป็นที่ไหนครับ
ได้ครับตั้งแต่ใช้ 1250 GSA มาสถานที่ที่ผมประทับใจมากที่สุดเลยก็คือเส้นทางป่าสารวิน วิ่งจากบ้านท่าสารานะครับผมไปบ้านท่าตาฝะมันเป็นเส้นทางที่น้อยคนจะได้เข้าไปสัมผัสยิ่งช่วงนี้เนี่ยติดในช่วงสถานการณ์โควิดแล้วอาจจะไม่ได้
ใช่ตรงเดียวกันกับในโทรทัศน์ด้านหลังหรือเปล่า
เฮ้ยนี่เลยนี่เลยเส้นทางนี้เลยเส้นทางนี้เลยครับผม
ใช่ไหม พอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เส้นทางเนี่ยผมชอบมากนะ10 กว่ากิโล
10 กว่ากิโล
ใช่เพราะมันเป็นเส้นทางที่มันธรรมชาติจริงๆนะธรรมชาติจริงๆแล้วก็มันมี track หรือลายให้เราได้สามารถเลือกขับได้ในบางช่วงด้วยบางทีเราสามารถที่จะขับในน้ำยาวๆได้ขับข้ามในส่วนของธารน้ำแล้วมันก็จะมีแบบขึ้นลงเล็กน้อย single track มุดป่าคือแล้วพอรถที่มันใหญ่อ่ะ แล้วเราก็แบกเต็มๆนะเพราะว่าทริปนี้มันไป5 วันไง
ด้วยความที่รถใหญ่
ใช่ที่ไป5วันก็ต้องมีเครื่องอุปกรณ์ไปค่อนข้างเยอะหน่อยก็ชอบนะที่นี้ชอบสุดเลย
แล้วตอนนี้พี่ตู่ทำอะไรอยู่บ้างครับพี่
คือหลักๆผมทำธุรกิจบีบีกันทุกคนก็น่าจะรู้จักผมในช่อง The One BB กันอยู่แล้วนะผมแต่ว่าหลังจากที่ผมมาซื้อรถนะผมบอกเลยอันเนี้ยเนี่ยเรื่องจริงเลยว่า Tactical Camp มันเกิดจากอะไร Tactical Camp จริงๆไม่ได้เกิดจากว่ามาจากอะไรมากมายนะมันมาจากการที่ผมมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วผมก็ไปแคมป์ไปแคมปิ้งนะแล้วก็เริ่มใช้อุปกรณ์เต็นท์อุปกรณ์แคมป์แล้วผมก็รู้สึกว่าอุปกรณ์แคมป์อ่ะมันมีเสน่ห์
ก็เลย ขายเองเลย
มาเป็น
ใช่ก็เลยเปิดเองจัดเองจัดเต็มเลยนะครับผมจัดเต็มเลยแบบว่าให้มีอุปกรณ์มาคือจริงๆผมชอบรีวิว
อ๋อคนชอบรีวิวของ
ใช่ผมชอบรีวิวของชอบลองใช้ของแปลกๆเพราะฉะนั้นผมทำร้านขึ้นมาเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีแบบคนมาซื้อหรืออะไรมากมายแต่ว่าผมคาดหวังแค่ว่าผมมีของนะมาแนะนำเพราะของ
อยู่แล้ว สามารถแชร์
ใช่ใช่
ให้คนอื่นอันนี้ได้ด้วย
ใช่แชร์ข้อมูลได้ใช่แชร์ข้อมูลการใช้งานของจริงๆได้ก็แชร์ในรูปแบบของการใช้งานมากกว่า
แล้วก่อนที่จะมาซื้อไอ้คันนี้แหละพี่ตอนนั้นคิดยังไงอยู่ทำไมถึงคิดอยากได้มาขับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆอย่างนี้พี่มีใครชักชวนหรือว่าไป ดูอะไรมาหรือเปล่า
ดูรีวิวจากที่ไหนมาหรือเปล่า
ใช่
นี่คำถามทำไมอยู่ๆไปซื้อรถใช่ไหมครับเพราะว่าคำถามนี้ก็ดีนะเพราะว่าเผื่อบางคนที่เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าแบบเฮ้ยแต่ละคนอาจจะมีเหตุผลไม่เหมือนกันเนาะของผมเนี่ยก็บอกเลยว่าคือจริงๆอยากได้มานานแล้วติดอย่างเดียวคือแต่ก่อนไม่มีตังค์
<laughs> เหตุผลส่วนใหญ่
ติดอย่างเดียวคือไม่มีตังค์นะครับผมพอทุกอย่างมันเริ่มพร้อมแล้วเนี่ยก็เริ่มหานะครับเริ่มหาแล้วก็คือผมเป็นคนค่อนข้างคิดน้อยนะครับเพื่อนแนะนำอะไรก็แรกๆก็ตามเพื่อนก่อนแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ศึกษานะก็ตามอยู่ก็บอกว่าเฮ้ยรถนี้แหละโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับก็นี่ก็เป็นเหตุผลก็ตามเพื่อน
ตามเพื่อน
เหตุผลตามเพื่อน
อืม
ก็เป็นหนึ่งเหตุผล
วันที่พี่ตู่ไปจองรถเนาะพวกเราก็งงๆเหมือนกันนะกำลังมีกิจกรรมอยู่วันนั้น
ใช่กำลังจัดกิจกรรมเลยกำลังจัดกิจกรรมพาลูกค้า
ความรู้สึกกำลังที่จะจองรถอ่ะ
เอ้ยวันที่ไปจองรถเนาะ
คือเห็นบิลแล้วคือต้องจองกับบินเลยนะ ต้องซื้อแบบนั้น
วันที่ไปจองรถอ่ะผมจะพูดให้ฟังอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่า นี่เลย first impression ก็คือความประทับใจแรกพบนะครับ ในวันที่ผมไปจองรถเนี่ยที่ศูนย์ BM Sky ขอนแก่นเนี่ยเขามีจัดกิจกรรมทดลองขับขี่เฮ้ยเขาเรียนหรือเปล่าเรียนหรือ
เรียน basic course อะ
มีทดลองขับด้วยแล้วก็มีจัดกิจกรรมอบรมนิดๆหน่อย
เขามีจัดกิจกรรมอบรมกันพอดีคนเยอะมากเลยมีคนเอารถไปอบรมกันมาผมก็ไม่มีรถผมก็ไม่ได้ไปเรียนกับเขานะครับผมก็ไปยืมหมวกรุ่นพี่มาใบหนึ่งหมวกผมก็ไม่มีผมก็ไปยืมหมวกเข้ามาใบหนึ่งแล้วก็รองเท้าผ้าใบธรรมดาแหละถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ไปลองรถผมก็ลองแล้วเพราะว่าเพื่อนซื้อมาก่อนแล้วก็ไปลองรถ test drive ของที่ศูนย์ก็โอเคอ่ะนะก่อนลองเขาให้ทรายก่อนนะทรายสัญญาก่อนว่าถ้าคุณทำชิบหายกับรถเขาเนี่ยคุณต้องชดใช้ด้วยนะ
ต้องชดใช้
คุณต้องชดใช้ด้วยนะ
ๆต้องซื้อคือต้องซื้อ
ใช่ถูกก็ <laughs> ประมาณก็ต้องซื้อด้วยอ่ะ ที่ศูนย์สกายมันจะมีสนามหญ้าถ้าเกิดใครเคยมาศูนย์ BM ฝั่งที่เป็นศูนย์บริการนะไม่ใช่ตรงโชว์รูมขายนะครับฝั่งที่เป็นศูนย์บริการก็จะมีสนามหญ้าอยู่สนามหนึ่งตอนแต่ก่อนมันจะเป็นลานโล่งๆเนาะแล้วก็แบบชื้นๆนิดๆวันที่ผม ไปจองรถอ่ะนะก็น้องดินเขาเป็นเซลล์ได้แนะนำมาจากน้องเบสอีกทีหนึ่งเพราะเขาเคยขี่ด้วยกันน้องเบสก็แนะนำให้ไปรู้จักน้องดินนะน้องดินก็เข้ามาผมก็เลยบอกน้องดินว่าเฮ้ยถ้าดินสามารถที่จะขี่รถเข้าไปในสนามหญ้าเนี่ยนะแล้ว drift โชว์สัก 2-3 รอบได้เนี่ยนะ เดี๋ยวจองเลยนะโอ้โหไอ้น้องเซลล์คนนี้มันบ้ามากผมบอกเลยครับมันบ้ามากมันก็ใส่รองเท้านันยางธรรมดานะครับผม1250 GSA เข้าไปสนามหญ้า
เอ้ย วันนั้นใส่บูทพี่
นันยาง
นันยางเหรอวันนั้นนันยาง
ใส่นันยางวันนั้นน่ะ
อ๋อนันยางขาวนะครับเออ
นันยาง
แล้วยางขาวแต่
อ๋อ
ขาวจำ
ไม่ขาวนะพี่
นันยางขาวแต่ไม่ขาว
ไม่ขาว
<laughs> ขาวแต่ไม่ขาว
นั่นแหละเข้าไปแล้วก็โอ้โหไม่อยากจะบอกโอ้โหน้องดินก็โชว์ปูดนะครับผมทั้งสไลด์ทั้งเบรกสไลด์ทั้งเปิดทั้งปัดก็โอ้โห skill ดีมากเลยนะผมก็แสดงว่าถ้าเรามีเซลล์ที่ใช้รถจริงๆเป็นนะเวลาที่มีปัญหาหรือว่าใช้งานมาแล้วเราก็คิดว่าอันนี้คือเรามือใหม่ด้วยเราไม่ได้ขับอย่างน้อยๆก็จะมีคนที่ให้คำปรึกษาเราได้เบื้องต้นนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นเหตุผลเลยซื้อรถเพราะท่าสไลด์ ของเซลล์ คือมันขี่เก่งไง
แล้วในใจตอนนั้นพี่ตู่คิดว่าไอเนี่ยมันทำได้ไหม
คิดว่ามันทำไม่ได้หรอกตัวเล็กไง
ค่ะ
ดินตัวเล็กสูงเท่าไหร่ดินนะ
174ครับ
ดินสูง174ตัวเล็กแล้วก็ดูแล้วไม่น่าทำได้อะตัวเล็กบางๆใส่รองเท้านันยาง
แต่นันยางเก่า
เอาเก่า แต่มันก็ปื๊ดเลยอ่ะปื๊ดเลยอ่ะผมก็ประทับใจอ่ะว่าจองเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่จอง
แล้วมีตรงไหนที่แบบที่พี่ตู่แบบประสบปัญหาบ้างไหมครับพี่ตั้งแต่ใช้รถมา
โหตัวนี้ไคลแม็กเลยนะครับผมแจ๋วมากเลยคำถามนี้ผมมีเรื่องหนึ่งนะที่เป็นปัญหาเลยอ่ะก็คือตอนนี้ผมใช้รถมาประมาณสัก 4,000 กว่าโลมันยังไม่ถึง 5,000 โลเลยมั้งประมาณ 5,000 โลได้นะผมเจอปัญหาคันเร่งไฟฟ้า
เกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับคันเร่งนะครับ
ใช่ครับปัญหาเกี่ยวกับคันเร่งคันเร่งใช้งานไม่ได้นั่นแหละครับเข้าเกียร์เติมคันเร่งมันไม่มาคือปกติเนี่ยคือเราเจอปัญหาเราก็แค่เรียกรถมารับแล้วก็เอารถไปซ่อมถูกไหมครับแต่ว่า การแก้ปัญหาของสกายครั้งนั้นเนี่ยทำได้ดีด้วยเหตุผลที่ว่าในวันต่อมาเนี่ยผมจะต้องใช้รถคือผมลงไปเรียนที่ Enduro Park Thailand นะครับที่ชลบุรีแล้วผมจะต้องใช้รถเพราะผมเลือกแบบใช้รถตัวเองไปเรียนแล้วทีนี้คันเร่งมันมีปัญหาพอดีนะในวันก่อนที่จะไปเรียน1วันนะครับซึ่งผมก็แจ้งกับทางน้องดินเข้าไปทันทีเลยนะน้องดินเขารีบประสานไปยังศูนย์บริการนะครับพร้อมทีมช่างแล้วก็ส่งยานแม่นะครับส่งรถมารับขึ้นรถใส่รถไปปุ๊บรีบไปตรวจเช็คว่าเป็นคันเร่งแต่ผมก็บอกว่าทางตอนแรกทางศูนย์บริการแจ้งมาว่าคันเร่งเนี่ยต้องสั่งอะไหล่ใหม่โอเคแน่นอนเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าอะไหล่ใหม่มันต้องรอแต่ว่าเราต้องใช้รถพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการแก้ปัญหานะผมก็ทางฝ่ายศูนย์บริการนะครับช่วยเหลือดีมากผมบอกเลยครั้งนั้นช่วยเหลือผมประทับใจมากก็คือหาอะไหล่ spare part มือสองหรืออะไหล่ที่เคยใช้แล้วนะครับเป็นอะไหล่ part ชิ้นเดียวกันเนี่ยมาใส่ให้ผมใช้งานก่อนแล้วก็พออะไหล่ใหม่มาหลังจากที่ผมเรียนกลับมาแล้วอะไหล่มาประมาณสัก7วันนะครับผม 5-7 วันก็เรียกรถกลับเข้าไปใส่อะไหล่ชิ้นใหม่เพราะฉะนั้น คือเหตุการณ์ครั้งเดียวที่รถยนต์ไม่ใช่รถยนต์ <laughs> ที่มอไซค์ที่มอไซค์มีปัญหาแล้วก็ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วแล้วก็เอาใจใส่ก็ดีผมชอบผมประทับใจครั้งนั้นมากอย่างอื่นไม่ค่อยมีถ้าไม่นับพวกดัดเคาะๆนะ <laughs>
ดัดเขาเคาะ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามพี่ตู่เหมือนกันค่ะ พี่ตู่เดินทางบ่อยโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์ ทำไมอุปกรณ์อ่ะมันถึงพอ
อ่า
ปิ๊บสามใบเนี่ย
กิฟต์3 ใบกับกระเป๋ากันน้ำอีก1ใบหลายคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยของมันเยอะของมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจริงๆผมมีทำรีวิวด้วยนะว่าแบบให้จัดของยังไง
พอ
โอ้รีวิวแพ็คของ
รีวิวแพ็คของ
ยังไงให้ได้เยอะ
ใช่จัดของยังไงใช่แล้วเราเลือกอะไรไปบ้างใช่คือในการไปแคมป์เนี่ยมันจะมีหลายสไตล์แคมป์เบาก็คือคัดของแบบเบาๆไปแต่ของผมมันค่อนข้างจะไปแบบคือผมเน้นถ่ายรูป
แล้วประหยัดพื้นที่อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
เน้นถ่ายรูปเน้นถ่ายวิดีโอต้องมี prop ชุดกาแฟ
อืม
prop ชุดกาแฟ
ชุดนี้เลยไหมครับชุดที่เราเห็นนี้เลยไหมชุดที่ใช้ประจำเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่จัดไปหมดเลยใช่ครับผมมี prop ชุดกาแฟชุดเครื่องนอนเนาะเต็นท์เปลบ้างแผ่นรองนอนบ้างชุดหมอนผ้าห่มถุงนอนอะไรก็แล้วแต่นะผมก็ค้าเค้ากันไปก็อยู่ที่การจัดมากกว่านะครับจัดแพ็คให้มัน compact ไปเลือกของเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของแคมปิ้งนะว่าทำให้เราได้คัดของที่มันสำคัญแล้วก็เอาตัวรอดได้นั่นเอง
แล้วอย่างร้านพี่ตูนครับตั้งอยู่แถวไหน
Tactical Camp นะครับชื่อบริษัท TacticalCampThailand นะครับก็อยู่ถนนมิตรภาพหลังศูนย์โตโยต้าชัวร์นะผมเข้ามาไม่ไกลนะผมอยู่ติดถนนเลยนะครับ
ถ้ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจากสกายเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> ถ้ามาที่ร้าน
เฮ้ย มาเลยนะครับลดให้ 5% นี่ใครดูคลิปนี้
ต้องเป็นลูกค้าสกายด้วยนะคะ
ใครดูคลิปนี้ใช่เป็นลูกค้าสกายนะครับผมมาเลยนะครับผมนะใช้รถ BM รุ่นไหนก็ช่างยี่ห้อไหนก็ช่างจากศูนย์สกายนะครับ discount สินค้านะครับผมจาก TacticalCampThailand ทันที 5% ให้เลยครับผม
เสร็จจากนี้ผมว่าก็จะช้อปปิ้งสักชิ้นสองชิ้นกลับกันเลยเพราะว่าโดนใจหลายอันเหมือนกันนะครับผม
ใช่ ก็พูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ววันนี้เดี๋ยวเดียมีของมาเซอร์ไพรส์พี่ตู่เป็นสิ่งที่พี่ตู่อยากได้มากแต่ไอ้ดินไม่เคยให้วันนี้เดียจะให้
เย้
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับน้องเดียนะครับผมครับ
นี่ค่ะ
แทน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 มันคือ
กางเกงใน
ถุง
ไม่ใช่ค่ะพี่
ไม่ใช่นะครับ นี่เลยนะครับผมได้รับเสื้อนี่
เป็นแบบที่เดียใส่
เย้นะครับผมได้รับเสื้อของสกายนะครับผมได้แล้วนะครับผมขอบคุณมากเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากน้องเดียแล้วก็ขอบคุณ
ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ
คร
น้องดินน้องับอสมากเลยนะครับผมที่มาดูแลถึงที่เลยนะครับผม
บ
โฆษณาให้พี่ตู่ก่อนดีกว่าค่ะม
เอาสายพี่ตู่ก่อนี
ช่องทางไหนที่สามารถติดตามพี่ตู่ได้บ้างตอนนี้ทำช่องอะไรอยู่บ้างค่ะเดี๋ยวฝากไว้เลยดีกว่า
ครับผมก็ฝากในส่วนของ TacticalCampThailand นะครับผมก็จะมีในส่วนของช่อง YouTube นะครับผม Facebook
Facebook
เว็บไซต์ Instagram มีครบเลยก็สามารถเปิดวาร์ปไปได้เลยนะครับผมครับผมก็มีฝากแค่นี้ครับ
เปิด
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ตู่มากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณทีมสกายมากครับสวัสดีครับ
ครับผม